มีคนรออยู่หลังไมค์แล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แล้วก็
ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินแล้วนะครับ
โอเคสวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวให้ทักทายชาวชลบุรีนิดนึงดีเจเอกกี้นะครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวชลบุรีนะครับสวัสดีติงด้วย
ครับผมทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วย
ติงสิงหล่อเกินไป
<laughs> เป็นยังไงบ้างนะครับ งานใหม่หลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาจากกิจกรรมต้องบอกว่าเป็นที่สุดของเมืองไทยแล้วเนาะเดอะสตาร์นะครับ
<laughs>
<laughs> มีเก็บตกไหมครับ เก็บตกไหมมีไหม
เก็บตกบนเวทีเหรอฮะ
อ่าฮะ
ไม่มี
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะอยากเก็บก็ตามไม่มี
นี่จะบอกให้คุณเอกกี้แฟนผมเขาปลื้มคุณมากหรือเปล่าครับ
นะ ครับ จริงหรือเปล่า
จริงเขาบอกว่าโหเขากรี๊ดเลยตอนแรกคิดว่าจะมาสัมภาษณ์สดนะครับ เป็น phone in เนาะ
อ๋อ ครับ
มาพูดคุยถึงงานล่าสุดดีกว่านะครับจาก
ขอบคุณ
Club Friday
ครับ
นะฮะก็มีให้เราได้ฟังกันไปแล้วหลายเพลงเนาะตั้งแต่งานของพี่ป๊อตนะครับ มี
อ๋อปองศักดิ์
ออฟปองศักดิ์คนไม่น่าสงสารแล้วก็มีลีเดียด้วยนะฮะรวมไปถึงเพลงนี้ล่าสุดเลย
ครับคนที่เธอไม่ยอมรับนั่นเองนะฮะที่
เดี๋ยวบอกข่าวดีนิดนึง
ว่า
อันดับที่1แล้วนะครับตอนนี้
อ้าว
<laughs> ดีใจไปไหนเนี่ย <laughs> ปบแล้วปบแล้ว
เสียงปรบมือหน่อยสิ เอาปรบแล้วไม่ได้ยิน
ที่นู่นไม่ได้ยินแต่ที่นี่ก็ได้ยิน
เอาละฮะโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ
<laughs> เป็นยังไงครับเรื่องราวของความรักสำหรับเพลงนี้เดี๋ยวให้ถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้ฟังหน่อย
ก็ความรักก็ไม่สมหวังไงฮะ
อือฮึ
มันเป็นอาการน้อยใจนะฮะ
อืม
น้อยใจเสียใจ
ครับ
เอ๊ะจะต้องอดทนอีกนานแค่ไหนนะ
อืม
ถึงจะบอกว่าคนที่เรารักเนี่ยนะฮะถึงจะยอมรับไม่ว่าจะเป็นในตัวตนของเราได้หรือว่า
อืม
บอกใครๆได้เต็มปากนะว่าเนี่ย คือคนที่คุณรักเนี่ยคือแฟนฉันนี่คือแฟนผมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อือฮึ
ประมาณอย่างนี้แหละ
เพลงนี้เนี่ยเขานำมาจากเรื่องจริงใช่ไหมครับจาก Club Friday และทีนี้
ใช่ใช่แล้วนะครับก็เป็นเรื่องจริงที่คุณผู้ฟังนี่แหละโทรเข้ามาปรึกษาพี่ฉอดพี่อ้อย
เออ
หลากหลายมุมมองหลากหลายเรื่องราว
อืม
แล้วก็มาเป็นเพลงนี้ครับ
แล้วครั้งแรกที่เขาเรียกเอกกี้ไปแบบว่าต้องร้องเพลงนี้นะรู้สึกว่าโดนไหมฮะกับเพลงนี้
โอ้ เห็นเนื้อเพลงก็กรี๊ดสลบแล้ว <laughs> คือเราเคยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนเพลงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับตรงกับชีวิตเรานะฮะในสมัยที่เราบอกว่ากำลังมีความรักนะฮะกำลัง
อืมอืมอืม ความรู้สึกเนาะอืม
concentrate เรื่องความรักมาอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยโอ้ยโดนมาก
อืม ครับแล้วมีแซวไหมฮะช่วงนี้กระแสแรงเหมือนกันไหมเพลงนี้
โอ้โหก็ถาโถมเข้ามานะฮะก็รู้สึกดี
ถาโถมในทางที่ดีนะ
ในทางที่ดีในทางที่ดีคือได้เข้าไปใน
อืม
YouTube แหละก็คือไปดู
ครับ
MV ตัวเองด้วยทาง YouTube นี่แหละนะฮะก็ได้เห็นคอมเมนต์ต่างๆในทาง YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็โอ้โหมากมาย
อืม อืมอืม
<laughs> ที่แบบว่าซึ้งชื่นชมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
คือประมาณ 90% เลยฮะที่แบบชื่นชมแล้วก็รู้สึก เห็นใจรู้สึกอะไรหลายอย่างคือมันหลากหลายเราอ่านแล้วเราก็ซึ้งสำหรับหลายๆคนที่แบบให้กำลังใจเราอะไรอย่างเงี้ยฮะรวมไปถึงหลายๆคนก็จะบอกว่านาทีที่
อือฮึ
0.37 เนี่ยมีผีหรือเปล่า <laughs> ขำมาก
เออ
อ่ะตรงนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าผีหรือเปล่า แต่คิดว่าไม่นะน่าจะเป็นช่างไฟมากกว่าที่โผล่อยู่ตรงนั้น
ครับ อืม อือหือ
แต่ดูอีกทีก็ไม่เห็นหน้าขาวๆนะเห็นแต่หัวดำๆติงต้องดูด่วน
ยังไม่ได้ดูเลยเดี๋ยวต้องไปดูแล้วแหละ ต้องดูต้องดูต้องดูจะได้คอมเมนต์ให้ได้นะครับ
ซึ้งมาก ซึ้งมากๆ
อืมแล้วโปรเจกต์นี้เนี่ย Club Friday เนี่ย คิดไหมว่าทำไมต้องเป็นเราจริงๆแล้วเป็นคนอื่นก็ได้นะโดยส่วนตัวแล้วแบบอาจจะเป็นคนนู้นคนนั้นคนนี้แล้วทำไมต้องเป็นเอกกี้ซึ่งงานก็เยอะอยู่แล้วอ่ะเออแล้วทำไมต้องให้เราร้อง
คือ อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราไม่ได้ร้องเพลงนาน
เออ
แล้วก่อนหน้านี้เราก็ได้ขึ้นไปแวบๆตามคอนเสิร์ตต่างๆแล้วพี่ชอตก็เห็นว่าเอกก็มีศักยภาพ
ครับ ไม่บางคนจะชินไงกับแบบภาพพิตินาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยคอนเสิร์ตนั้นติงดูไง
อ๋อเหรอฮะ สวยไหม
<laughs> สวยกว่าพิตินา
เมาสวยก็ติงหรือเปล่าเอ้ยสวยกว่าแฟนติงหรือเปล่าสวยกว่าแฟนติงหรือเปล่า
แรงอ่ะ โอ้ยอันนี้ไม่เท่านะครับอันนี้ไม่เท่า
ไม่เอามันคงจะมาจากหลายๆอย่างที่แบบพี่ชอตเห็นบนเวทีด้วยแหละ
<laughs> เออ
นะฮะแล้วก็คือพี่ชอตก็พอจะรู้เรื่องราวของเราเกี่ยวกับแต่อดีตแล้วก็เคยมีความรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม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  ก็เลยเรียกไปรับหน้าที่เพลงนี้
ใช่ เรียกไปเป็นคนถ่ายทอดนะฮะคนที่รู้สึกแบบเดียวกับเพลงนี้ใช่ติง
เออถ่ายทอดถ่ายทอด อือฮึเนื้อหาเนี่ยในโดยส่วนตัวของเอกกี้แล้วเนี่ยครับคิดว่าจริงๆแล้วในชีวิตจริงเนี่ยมันน่าจะมากกว่านี้ไหมกับเพลงนี้อะหรือว่าน้อยกว่านี้
ชีวิตจริงของบางคนมาก
มันดูแย่ไปไหมหรือว่ามันยังไม่แย่
ชีวิตจริงบางคนมากกว่านี้นะ
บางคนมากกว่านี้ใช่ป่ะ
คือเราอย่างละครเนี่ยบางที
อืม
ดูละครเห็นมันเยอะๆแล้วชีวิตจริงของคนเราเจอเยอะกว่าละครก็มีนะ
ครับ
คือในโลกแห่งความจริงนี่มันมีอะไรที่น่ากลัวอีกมากมายติง
อืม
อยากลองไหมล่ะ
แล้วมีแบบพูดแล้วมีหยุดด้วยนะน่ากลัวมากอะเอกกี้อะ
<laughs> อยากลองไหมล่ะความน่ากลัวจะมาเยือนนะ
ไม่เอาอะ ไม่เอาอะเอ้ยเดี๋ยวมาที่ชลบุรีนะครับได้เจอได้พูดคุยกันตัวจริงแน่นอนอาจจะเป็นช่วงอื่นแต่ว่าก็เดี๋ยวได้เจอกันนะครับ
ได้เลยติงยินดีนะ
และโปรเจกต์ตอนนี้มีนอกจากเพลงนี้แล้วมีอย่างอื่นไหมครับ
ก็มีพิธีกรที่
อืม
คือเปิดบริษัททำรายการทีวีนะครับ
อืม
เราทำรายการปากว่ามือถึงทางช่อง 5 ทุกอังคารบ่าย 2ติดตามได้เป็นวาไรตี้บันเทิง
เดี๋ยวก่อนขอแบบใหม่ช้าๆได้ไหมแล้วก็แบบว่า
จริงเหรอ
<laughs> ชัดๆได้ไหมมันเร็วไปอ่ะเดี๋ยวจะได้ดูไงเออ
โอเค อ่ะคือเปิดบริษัทเอกกี้เมาส์ทำรายการทีวีตอนนี้มี 2รายการ
เออ ครับ อืม
นะฮะคือวันอังคารทางช่อง 5 นะครับทุกวันอังคารบ่าย
ครับ
2ชื่อรายการปากว่ามือถึง
อืม
นะฮะก็เป็นพิธีกรเป็นวาไรตี้บันเทิงนี่แหละสนุกสนานดูแบบคลายเครียดฮาๆแล้วก็มีสอนด้วย
คนคนดูจะเยอะไปไหมครับบ่ายสองเนี่ยน่าจะสักแบบตีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยกำลังดี
<laughs> บ่าย 2นี่เดี๋ยวนี้คนดูช่วงบ่ายเยอะนะ
เออใช่
แล้วก็เรตติ้งดีด้วยนะฮะนี่เมาส์เลยนี่อวยเลยนะแล้วก็อีกรายการหนึ่งนะฮะทาง
เรตติ้งดีด้วย
Green Channel นะครับชื่อรายการเอกกี้เมาส์เลยครับ
ครับ
ก็ทุกวันศุกร์ 4 โมงเย็นจนถึง 5 โมง 1 ชั่วโมงเต็ม
อือหือ
นะครับแล้วก็ตอนนี้ถ่ายละครอยู่เรื่องปัญญาชนก้นครัวนะฮะ
อืม
ทางช่อง 3นะครับก็น่าดูกันไปปลายปีหรือไม่ก็กลางปีนี้แหละนะฮะ แล้วก็หนัง
ครับ
Virgin MI นะครับได้ดูวันที่
อือหือ
9 สิงหาคม
งานเยอะมากเลยนะฮะไม่ใช่เฉพาะงานเพลงเนาะ
ใช่ก็เป็น Dj ด้วย
ตอนนี้แบบว่าเอกกี้นี่รับทรัพย์กันเรียกว่า
ไม่หรอกเราเวลาเราทำงานเราสนุกเรามีความสุขไงเหนื่อยแค่ไหนเราก็รู้สึกว่าเราก็สนุกอ่ะ
ไม่มีที่เก็บนะ อืม อืมดีครับแล้วเดี๋ยวให้ฝากผลงานนิดนึงเนาะล่าสุดนะครับคนที่เธอไม่ยอมรับอันดับที่หนึ่งเบียดนะจะบอกว่าคือชาร์ตที่ชลบุรีเนี่ยนะฮะมีไต่ๆด้วยกัน top 5เนี่ยนะครับจะ มีงานของพีทพลนะฮะอันดับที่5กันนภัทรอันดับ4อันดับ3บี้นะครับโอ้โหเบียดบี้แล้วก็
อืม ครับ
ETC ใครนิยามด้วยนะฮะ
อุ้ย โอ้ย
โอ้โหแบบว่าดีใจด้วยนะครับดีใจไหมเนี่ยหรือชิว
โอ้ ดีใจสิ <laughs> คือเวลาเรามีงานเพลงทีไรเราจะตื่นเต้นทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึก มันเป็นงานที่ท้าทายอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ ตลาดเพลงก็รู้ๆมีแต่แบบศิลปินเก่งๆบิ๊กๆทั้งนั้นอะไรเงี้ยโอ้โหขึ้นอันดับหนึ่งได้ก็ดีใจขอบคุณคุณผู้ฟังแล้วก็ดีเจมากๆเลยทุกๆคนนะฮะที่แบบว่าเปิดเพลงพี่เอกกี้แล้วก็หลายๆคนก็ชอบแล้วก็ส่งคะแนนเข้ามาอะไรเงี้ยนะฮะก็
ๆอืมอืมอืม อืม ครับ
ถ้ามีโอกาสก็อยู่อันดับหนึ่งอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็ได้นะ
อืมจริงๆแล้วเดี๋ยวเล่าประสบการณ์ตรงนี้นึงสำหรับเพลงนี้นะเพราะว่ามีคนโทรมาเราก็จัดรายการนี่แหละ
ครับ อืมอืม อืม
แล้วก็เหมือนกับแบบเขาก็เหมือนนอยๆเขาบอกว่าเขานอยแล้วเขาฟังเพลงของเอกกี้แล้วเขารู้สึกแบบรู้สึกดีขึ้น
ครับ
นะครับแล้วเขาก็โทรมาเขาขอเพลงนี้เราก็เปิดให้แต่ก็กะว่าเออถ้าได้
อืม
phone in เนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังก็แค่เนี้ยก็รู้สึกว่าเออเว้ยอย่างน้อยๆเนี่ยหนึ่งเพลงมันก็ยังส่งกำลังใจไปให้บางคนได้รู้สึกดีขึ้นแล้วก็ยังเออมันก็ทำให้
เล่ามา ใช่
เหมือนกับว่าหนึ่งเพลงนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ฟังแล้วเพราะไงฮะมันรู้สึกว่าเออความหมายมันทำให้คนคนหนึ่งรู้สึกดีอะไรเงี้ย
ใช่ เชื่อไหมมีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาพี่เอกกี้น่ะ
ขอเป็นแฟน
ไม่ใช
ข่อแต่งงาน
อยากอยู่
<laughs>
<laughs> เขาเดินเข้ามาเขาบอกว่าพี่เพลงพี่เนี่ยทำให้ผมเนี่ยแบบ
เออ
เปิดใจแล้วก็ยอมรับคนคนหนึ่งเป็นแฟนผมเลยนะ
อือหือ
กล้าเดินจูงมือกล้าบอกทุกคนว่านี่คือแฟนผม
อืม
โอ้โหแบบดีใจมากอ่ะ
อือหือ
อืม
เนาะก็เดี๋ยวให้ฝากผลงานนะครับดาวน์โหลดนะครับช่องทางติดต่อเอกกี้นิดนึง
ครับ
Instagram Facebook Twitter Hi5 อะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ได้ โอเคครับก็เอาทวิตเตอร์ก่อนแล้วกันเนอะ
อือหือ
ก็เวลาติงมีอะไรก็ทวิตเตอร์มาบอกได้นะ
ได้เดี๋ยวจะให้น้องน้องแบงค์ครับทวิตไปให้
โอเคน้องแบงค์ทวิตมานะ
อืมเล่นไม่เป็น
<laughs> โอ้โหต้องเล่นนะ
<laughs> อ่าฮะ
อ่ะก็ add นะครับ add follow เข้ามานะฮะที่
ครับ อืม
DJEAKY ครับก็ DJ เอกกี้เลยนะครับก็ติดตามกันทาง
ครับ ครับ
Twitter ได้แล้วก็Instagram Facebook ก็ทางนี้แหละนะฮะเดี๋ยวจะลิงก์กันเข้าไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดาวน์โหลดเพลงคนที่เธอไม่ยอมรับนะฮะ
ครับ อือหือ
ง่ายมากเลยครับก็ดอกจัน123
ครับ
1065อีกทีหนึ่งดอกจัน123 1065แล้วโทรออกครับก็ไปเลือกเอาว่าจะดาวน์โหลดเป็น calling melody หรือว่า ringtone หรือว่า music video เต็มรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ได้หมดเลยครับ
ครับแล้ววันนี้ขอบคุณเอกกี้มากๆนะครับที่มาพูดคุยกันนะฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าน่าจะได้เจอกันเนาะ
โอ้ยขอบคุณครับ สดๆเนาะ
และก็ขอให้เพลงนี้แบบอยู่นานๆเลยนะครับเป็นกำลังใจให้หลายคนด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับเอกกี้
ครับยินดี ขอบคุณครับติงและคุณผู้ฟังครับบ๊ายบายสวัสดีคัรับ
สวัสดีคร บ